ครับก็สวัสดีครับวันนี้กลับมา อีกครั้งหนึ่งครับ กับเพจ กับ YouTube นะครับ ชิวเกินไรเดอร์นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ สั่ง กระสุน ดินนะครับ ผสมเหล็กนะครับจำนวน หนักประมาณ1กิโลนะครับก็ เยอะอยู่เหมือนกันกระสุน น่าจะประมาณ300นัด ครับ300เมตรนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ สั่งมาก็ใช้เวลาสั่งอยู่ประมาณน่าจะสัก4วันนะครับ ก็จะได้ของ สั่งทาง Lazada นะครับ Shopee ก็มีลองเข้าไปดูนะครับเปรียบเทียบราคากันเองนะครับ ก็ วันนี้ก็เพิ่งได้รับนะครับ ของนะครับสั่งมาอยู่แล้ว เอาไว้ยิงเนาะ ก็ อย่างวันนี้ยังไม่ได้ไปลองยิงเดี๋ยวถ้ายิงไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาแกะให้ดูนะครับเป็นลูกดินผสมเหล็ก นะครับก็น้ำหนักก็ใกล้เคียงกับลูกเหล็กนะครับแต่จะเบานิดหน่อยเนาะ ขนาดอยู่ประมาณ8มิลนะครับ8มิลลิเมตรประมาณ8มิลลิเมตรต่อลูก ในถุงก็ประมาณหนักประมาณ1กิโลนะครับขอบคุณครับ